สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาดูวิธีการประกอบชิ้นงานนะคะ ในหัวข้อเรื่อง 生日快乐 ในตัวชิ้นงานนี้เราจะมีสองส่วนได้แก่ ตัวรูปเล่ม และตัว paper craft ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ตัดกระดาษตามรอยเส้นทึบที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่สอง ประกอบส่วนหัวของคัพเค้ก เพื่อนๆอย่าลืมตัดส่วนหัวของคัพเค้กเพื่อใช้เสียบของตกแต่ง และทากาวหรือแปะกาวสองหน้าบริเวณส่วนสีเทาเพื่อยึดให้ติดกัน ขั้นตอนที่สาม ประกอบส่วนฐานของคัพเค้ก ขั้นตอนที่สี่ ประกอบชิ้นส่วนสำหรับตกแต่ง ขั้นตอนที่ห้า ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน